เป็นอาแซ่บแท้นะ ไอติมสายรุ้งเหรอพลอย
ไอติมสายรุ้งกับมะนาว
ดิเนี่ย อันนี้ไอติมอะไร
ชาเขียวกับมะนาว
นาต้า เหรอ
ก็ชาเขียวกับมะนาว
ไหนเดี๋ยวที่ลองกินให้มันแซ่บๆสิมันแซ่บขนาดไหนไหนปันไหมเนี่ยอ๋อปันไหมสีสวยมากเลยอ่ะ อ๋อ แซ่บอ่ะแซ่บไหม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 
แซ่บแซ่บหลาย
อ่ะแซ่บ แซ่บหลายดิมันเป็นสีแดงๆข้างในเหรอปันไหม อ่ะลองกัดให้ดูหน่อยสิโอ้ แซ่บมากเลย อันนี้ก็แซ่บนะนี่ฮะ
แซ่บมาก
แซ่บมาก
กี่บาท
โอ้ยกินแบบสั่นเลยเหรอ
ผมเห็นคุณครู ผมเห็น คนที่เอาจานเนี่ยโยน กินแบบดูดจะไปเล่น
นะ โอ้ยนี่ชาเหรออันนี้ดื่มชาเหรอ เออ
กินแบบดูด
กินหมดเรื่องกินหมดเรื่องปันไหมกินหมดเรื่อง แซ่บกับคำยังไงนะ เย็นไหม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  นี่กินอะไรอ่ะกินมะม่วงเลย
กินไอติมแบบปากเลอะเทอะ
ทำไมต้องทำให้มันเลอะเทอะล่ะฮะ
ก็อร่อยพวกครับผมซื้อมาฝาก
ฮะ บ้า อันนี้เอามาทำไมอ๋อดีจังเลยเนี่ยเอาแก้วมาแก้วซูเปอร์แมนมากินน้ำใช่ไหมตักน้ำกินเนาะ ในแก้วเต็มเลยเนี่ยของกินโอ้ยมีมาม่า ข้าวไม่กินมากินมาม่า
ครับ ผมเองครับ
ฮะเอาไง ไหนเค้กเธออยู่ไหน
เค้กกินหมดแล้วครับสวัสดีครับ
กินหมดแล้วเหรอ เอาวันเกิดเหรอไอ้ละไอ้กูถ่ายละ โอ้ย
กับเบยกำลังนั่งรถอยู่รถใครอ่ะ
แต่มีความสุขมากเลยใช่ไหมพาย
รถใคร เฮ้ยถือให้หน่อยเอวครับครูครับ
ไอ้ ฮะว่าไง
วันนี้วันเกิด
ทำไมปากมันเลอะจังเลยล่ะ
ก็กินไอติมแบบนี้กระโดดให้ถึง
ว่าไง โอ้ยเขาไม่กินแบบนั้นหรอก เปื้อนเสื้อ ว่าไง
วันนี้วันเกิดแม่ผมครับ
แล้วเธอทำความดีอะไรให้แม่เธอเธอพูดว่าไงวันเกิดแม่ วันเกิดแม่พูดว่าอะไรโอ้ไอติมไอติมน่าอร่อยนะสีส้มใช่ไหม
โอ้ต่ำเลย
orange orange ice cream
กวีน
วันเกิดแม่เหรอ
ใช่ครับสวัสดีครับ
โอ้ครับเธออวยพรให้แม่ด้วยนะ